สวัสดีค่ะ ลูกอีสานพาเพลิน ชาแนล เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ด อบซี่โครงหมู ไปเบิ่งกันเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดอบซี่โครงหมูค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่สามเกลอไปเลยค่ะ สามเกลอประกอบไปด้วย ตะไคร้ รากผักชี พริกไทยค่ะ ปรุงรสโดยซอสหอย ตามด้วยแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลาใส่ไปน้อยนึง ใส่หลายมันสิเค็มเด้อค่ะเด้อ ตามด้วยรสดีหรือผงปรุงรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย โอ้พอแล้วลูกพี่พอแล้วลูกพี่หลาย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 ขาดบ่ได้แล้วค่ะเด้อผงนัวหรือผงชูรสค่ะ ใส่ไปหนึ่งช้อนชาค่ะ หรือไผมักหลายกว่านั้นก็ใส่ไปได้เต็มที่ ต้นหอมผักชีค่ะ เพิ่มความหอมให้กับอบซี่โครงเนาะค่ะเนาะ ต้นหอมหั่นพอดีคำค่ะ กับประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ โดยประมาณ โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำไปน้อยนึงค่ะ เพื่อบ่ให้มันไหม้ก้นหม้อเนาะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ ตั้งไฟอบประมาณสามสิบนาทีค่ะ รอค่ะรอ ผ่านไปสามสิบนาที หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แอบไหม้ไปน้อยนึงเนาะค่ะเนาะ